ครับผมสวัสดีครับ พ่อกับหนุ่มลำปาวแล้วครับมื้อนี้ ปิดปากบ่อครับ เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจบ่อทรายครับเนี่ย ทรายเบิดแล้วครับ จกต่อว่าได้แล้วเป็นน้ำแล้ว นี่ครับปิดทางเขาครับอันนี้ มาดูเจ้ากาแฟ ปิดหลุม กาแฟเขียวครับ หลังจากเขาเอาดินไปได้สามมือครับ สองร้อยห้าสิบรถ เบิด บานในเสียวหน้าครับบานนี้ เอาดินอยู่หน้าในจัก ร้อยรถครับ มาเหตุงานกับทีมงานสามคนครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ล่อกาแฟเขียว ปล่อยเหตุงานผู้เดียวครับ ขุดดินถมจะควางไว้ครับผม มุนนี่เล่ครับต้นยูคา <laughs> ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้จะปิดหลุมเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ผมแท็กไปเลย เดินหนาออกครับ ยกล้อเลยครับยกล้อขามมาเลยครับ นี่ครับ หลุมขนาดใหญ่นะครับเนี่ย สำหรับพี่น้องครับมาเบิ่งใหม่นะครับเด้อ กดติดตามทีมงานไว้นะครับ ต่อไปเขาจะไปบ่อใด อาจจะมีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ รถติดรถข้ามวิธีลากรถแล้วครับ ตอนนี้ให้กาแฟเขียวเฮ็ดงานมาก่อนครับ โอ้หมดแดงครับหมดแดง หมดแดงกัด เอาไส้บ่เบิดเนี่ยครับเหลืออยู่หน่อยนึงครับ เจ้าของหน้าเพิ่นมาบอกซ่าบ่ครับ ก็เลยสภาพเป็นแบบนี้ครับ ลงไปอีกบ่ได้แล้วครับ น้ำไหล เด้อครับผู้ใดอยากได้ดินครับ ดินแถวอำเภอสาตะขันจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮาครับติดต่อเจ๊ปอนพรทิพย์ได้เลยนะครับเด้อ เจ๊พรทิพย์ขายของอยู่ตลาดสด อำเภอไม้ครับ เข้าไปติดต่อสอบถามมาได้ครับถมที่ ถมที่ขุดบ่อครับ ขุดบ่อหนองสา ปรับพื้นที่ มันมีรถแมคโคร ไปบริการพี่น้องครับ มันบอกว่ามาจาก หนุ่มลำปาวสิมีส่วนลดเป็นพิเศษครับผม บอกว่าเบิ่งช่องหนุ่มลำปาวแนะนำมา เจแล้วสิมีส่วนลดให้ครับ ครับเคลียร์ดินออกจากแท็กครับ ไป เดี๋ยวไปกวดเอานาดินกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมยังหลายครับผมมาเบิ่ง เจ้ากาแฟเขียว ปิดหลุมครับบ่ทันแล้วครับไปลอกเอานาดินก่อน มันสายแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ